สวัสดีค่ะพี่น้อง เนาะ อบปลาซาดีนเอาใส่ในหม้อไร้น้ำมัน กินข้าวแล้วแล้วก็สิ พาลูกพาหมาไปย่าง เฮ็ดน้ำสลัด พริกไทย น้ำส้ม เกลือ น้ำมันโอลีฟ
Les chaussettes? Oui, oui, je lui ai dit ce matin, ouais. Oui, oui.
ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่บักอะโวคาโด บักโทมัส บักมันฝรั่งแล้วก็สลัด
À lui.
อากี้
Faut faire copier.
Est-ce que ce sera comme ça tous les matins?
Salut.
เคี่ยเคี่ย อะโวคาโดก็ใส่ช้อนสักๆแบบนี้เลยเด้อ สิใส่ผักสลัดลงไปนำ ตำแตงเนาะพี่น้องเนาะ เนาะมีดคือบ่เข้า เฮ็ดคำใหญ่ๆ ตำแตงกินกับปลา ตำแตงกินกับปลา กับสิต้มขนมจีนนะ อันนี้อันฟันฝ่าค่ะกับกินกับตำหมักแตง สิหั่นใส่กรอกให้ลูก ได้เวลาตำอีกแล้ว
Ok.
ได้เวลาตำ ใส่ตะบักเคี่ยๆกับน้ำมะขามเนาะ มะนาวบ่ต้องใส่ ปลาร้า น้ำปลาค่ะ ชูรส น้ำมะขาม ใส่บักแตงลงไปเลย แค่นี้สองสามบาทก็ได้กินแล้ว พี่โอมได้ฝากพี่ย่าโทษมา
Oui, Barbie et Princesse.
เอาละ ขวดขวดโคกเลยค่ะทีนี้ ใส่ขนมจีนลงไปนิดนึง น้ำจะกินมาหมด ต้มไว้ก็กินได้หลายมื้อเลยใส่ตู้เย็นไว้ พร้อมกินแล้วพี่น้อง ต้มไข่ปลาซาดีนอันฟันฟ้าแล้วก็ขนมจีนตำแตงค่ะ มีอย่างอีกวะ ลืมข้าว มาจ้าแซ่บๆน้ำกัน